โอเคพร้อมแล้วครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Princess Connect Re: Dive อีกเช่นเดิมนะครับวันนี้ก็คงจะมาพูดถึงในเรื่องที่ทุกคนรอคอยนะครับผมก็คือเซนโยที่หายไปนะครับผมบางท่านอาจสงสัยนะครับว่าเซนโยคืออะไรนะครับตาแมวมันก็คืออาวุธประจำตัวครับผมที่จะอัปเกรดเข้ามานะครับผมเป็นหนึ่งในระบบที่ตอนนี้ หลายๆท่านนะครับผมรอคอยครับรอคอยกันแบบรอคอยเลยแหละนะเพราะว่าตอนนี้หลายๆท่านเนี่ยก็คือพี่อยากจะอัปเกรดตัวละครให้มันเก่งขึ้นแล้วนะครับนะ นะครับ ไหนๆวันนี้เราก็มีการพูดถึงกันช่วงนี้ครับผมก็จะพูดถึงเรื่องเซนโยกันมากเลยนะครับผมเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเซิร์ฟไทยนะครับผมหรือจะไม่จะเป็นเซิร์ฟของทางจีนก็ตามนะครับนะก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่า ช่วงเวลานี้ก่อนหน้านี้เนี่ยส่วนใหญ่เซนโยจะเข้ากันมาหมดแล้วนะครับผมมีแต่เซิร์ฟไทยเซิร์ฟเดียวนะที่ยอมรับว่าค่อนข้างจะเซนโยนะครับผมระบบเซนโยเข้ามาช้ากว่านะครับผมช้ากว่าชาวบ้านครับแน่นอนครับผมนอกจากเราจะพูดเรื่องเซนโยแล้วเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องโปรโมชั่นใหม่ด้วยนะครับนะว่าพี่น่าสนไหมนะครับนะ <laughs> ซึ่งโปรโมชั่นตรงส่วนนี้ก็ล่าสุดก็มีการประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนั่นก็คือโปรโมชั่นการเติมเงินนั่นเองนะครับถามว่าพี่ครับผมโอ้โหโปรโมชั่นเติมเงินอีกแล้วเหรอเอาจริงๆแล้วผมค่อนข้างจะดีใจนะที่มีการอัปเกรดมานะครับผมในเรื่องเกี่ยวกับโปรโมชั่นการเติมเงินนะเพราะว่าหลักๆแล้วช่วงนี้ครับผมก็อย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับผม2คลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คือหลักๆแล้ว ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งแหละนะว่ามัน ช่วงนี้เพชรมันไม่ค่อยจะพอนะครับย้ำเลยนะครับช่วงนี้เพชรไม่ค่อยพอนะดังนั้นเนี่ยการที่จะไปเสียเพชรครับผมเพื่อตรงส่วนนี้ก็คือแพ็กเกจครับผมนะเทพธิดา volume 3แล้วนะครับนะ volume 3นะครับผมเป็นแน่นอนครับผมแพ็กเกจนี้เป้าหมายหลักครับผมก็คือการได้รับเศษเทพธิดานะครับผมมาใช้นะครับนะเศษธิดาก็คือตรงส่วนนี้ครับผมมันก็ผลึกเกลือนะครับผมตามชื่อของเรานั่นเองนะครับ
主様、旅の準備を整えて、
เราสามารถเอาผลึกเกลือเนี่ยไปแลกได้นะไม่ว่าจะเป็นตัวละครเศษ5ดาวนะครับผมหรือจะเป็นตัวละคร6ดาวครับผมก็ใช้เศษเหมือนกันทั้งนั้นนะครับ
より充実した冒険をいたしましょう。
แต่ยอมรับว่าการจะแลกเศษเอาตัวละคร6ดาวเนี่ยค่อนข้างเปลืองเยอะนะก็อย่างที่เราเห็นนะครับผมใช้1ทีก็หายไปพอสมควรเลยนะ เนี่ยหายไปต้อง20กว่าเศษครับผมต่อ1ชิ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ตัวละคร6ดาวเนี่ยถ้าใครไม่มีเศษเหลือเฟือจริงเนี่ยอาจจะไม่แลกเก็บไว้นะครับนะ <laughs> โปรโมชั่นใหม่ครับผมน่าสนครับผมจัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเซนโยไทยช้าสงสัยไซเกมอยากทดสอบอะไรใหม่ๆแน่นอน <laughs> ปินคอร์ไทย EX Mode ครับผม confirm นะครับนะก็ยอมรับว่าตอนนี้ทุกคนก็ค่อนข้างจะถามว่าผมเนี่ยเอาจริงนะผมไม่คิดว่าเซนโยจะเข้าช่วงนี้อยู่แล้วตั้งแต่ตั้งนานแล้วล่ะนะเพราะว่า ถ้าเกิดใครติดตามช่องผมมาตลอดเนี่ยคือผมก็บอกไว้เรียบร้อยแล้วว่าเซนโยน่าจะเข้าหลังปลายกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมคริสต์มาสหน้าฝนของเราแหละนะซึ่งตอนนี้มันยังอยู่ช่วงต้นกิจกรรมคริสต์มาสนะครับทางไซเกมเขาคงจะออกแบบมาให้เราเล่นนะครับผมเล่นกิจกรรมนี้ไปก่อนนะ ซึ่งถ้าเกิดโชคดีก็ไปปลายกิจกรรมอัปเดตถ้าโชคร้ายก็หลังกิจกรรมจบแล้วครับผมแล้วก็อัปเดตขึ้นมาช่วงหอคอยลูน่าแหละครับนะ เพราะว่าอย่าลืมว่าพอตรงส่วนอีเวนต์จบนะครับผมต่อไปก็จะเข้าช่วงหอคอยลูน่าใช่ไหมก็ตาม pattern เก่าที่เราทราบกันมานะครับดังนั้นเนี่ยถ้าไล่ตามไทม์ไลน์จริงแล้วนะครับผมก็แน่นอนไม่คิดจะมาช่วงนี้อยู่แล้ว น่าจะมาอีกทีอะครับผมถ้าซวยสุดๆเลยนะเอาแบบซวยสุดๆเลยนะครับเซนโยจะเข้ามาช่วงดัน hard คูณ2หรือไม่ก็ดันคูณ2แหละครับตอนที่ war แหละครับผมตอน guild war นะตอน clan battle นะครับตรงส่วนนี้อันนี้คือผมเดาไว้แบบซวยสุดๆเลยก็คือไม่ได้ถามว่าซวยมากไหมก็ไม่ได้ซวยหรอกนะก็แค่ช้าสุดๆนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าตามที่ผมคาดการไว้นะก็คิดว่าน่าจะประมาณนั้นถ้าโชคดีครับผมก็คือช่วงท้ายกิจกรรมนะช่วงท้ายกิจกรรมถ้าปานกลางช่วงประมาณว่าดวงแย่นิดนึงครับผมก็ช่วงหอคอยลูน่าครับส่วนแย่สุดๆเนี่ยก็คือน่าจะช่วงกิจกรรมนะครับผม clan battle ช่วงที่ดัน hard เข้ามานั่นแหละนะนั่นจะเป็นช่วงนั้นนะครับนะ แต่ยังไงผมคิดว่าไม่น่าจะโดนลืมจนเข้า clan battle เดือนหน้าแน่นอนนะครับนะ เพราะว่าไม่ใช่เดือนหน้าสิต้องบอกว่าปลายเดือนนี้นะครับผมปลายเดือนนี้นะ <laughs> พี่จัด tier clan battle ใหม่ไหมครับ tier clan battle เหรอรอบที่แล้วเราจัดไปตอนไหนตอนคิตติน่ามาใช่ไหม ก็คิดว่าตรงส่วนนี้ คิดว่ายังไม่ต้องจัดมั้ง เดี๋ยวดูก่อนนะครับดูตามความเหมาะสมดูคอนเทนต์ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดไม่มีอะไรมาพูดเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาพูดในส่วนของ ไอ้นี่ดีกว่านะครับ tier clan battle แต่คิดว่าน่าจะพูดถึงเกี่ยวกับ clan battle รอบต่อไปก่อนมากกว่านะครับเพราะว่าเซนโยเนี่ย เราเนี่ยผมดูยังไงยังไงเนี่ยมันก็ไม่น่าเข้ามาช่วงนี้อยู่แล้วล่ะนะ จนกว่าจะหมดอีเวนต์นะครับผมหรือไม่ก็ปลายอีเวนต์ไปถ้าปลายอีเวนต์เข้าก็โอเค อย่างมากสุดเนี่ยก็ไม่น่าจะอย่างมากจริงก็คือช่วงดัน hard คูณ2ครับนะหรือไม่ก็ดัน normal คูณ2พวกนี้เซนโยน่าจะเข้ามาช่วงนั้นแหละนะ ช่วงนี้ก็ค่อยๆเล่นไปครับ ไม่น่าจะซวยอะไรขนาดนั้นหรอกนะเพราะว่าแต่ถามว่าพอไม่มีเซนโยพวกเราก็ผ่าน tier 3กันไหมก็ผ่านนะ ก็ผ่านนะครับผมอีกอย่างหนึ่งเนี่ยต่อให้ไม่มีขึ้นมาเนี่ยพวกเราก็ผ่าน tier 3นะถึงแม้จะผ่านแบบกระอักกระอ่วมหน่อยแต่สุดท้ายก็ผ่านแล้วมันก็ไม่มีการทั้งเซิร์ฟอะจริงไหมในเมื่อไม่มีการทั้งเซิร์ฟมันก็เป็นการแข่งขันที่ถูกต้องครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเซนโยยังไม่มาเราก็เล่นไปเรื่อยๆได้สบายๆนะครับเพียงแต่ถ้าเกิดเซนโยมาเนี่ยไอตัวที่เรารอไว้กะปูปั้นครับผมตัวที่เราชอบหลายๆตัวเนี่ยก็จะกลับมาโหดนะโดยเฉพาะเลนะครับผมเลกับเปกัวลินเนี่ยสองตัวเนี่ยจัดว่าโอเคนะครับ ผมเดาว่าพร้อมกิจกรรมใหม่เลยนะครับนะยุยปีใหม่อยู่กี่ดาวดีครับผม3ดาวนะครับยุยอยู่แค่3ดาวไปเลยนะครับมาเดากันดีกว่าพี่มาเดากันดีกว่าพี่ได้รับเพชรแคนหรือยังได้แล้วเหรอผมยังไม่เห็นเลยนะผมเข้าไปเซิร์ฟไทยล่าสุดก่อนที่จะมา stream แป๊บหนึ่งเองนะครับ รู้สึกว่าเพชร clan battle ยังไม่เข้านะ น่าจะมาวันพรุ่งนี้แหละนะครับ นะน่าจะมาวันพรุ่งนี้แหละนะครับ อิริยารับ อิริยาเล่นกับทีมไหนได้บ้างครับผมถ้าไม่มีซาเลน อิริยานะครับผมถ้าไม่มีซาเลนก็เอาไว้ลงพวกสาย clan battle ได้นะ แต่เอาไปลง arena นี่ค่อนข้างจะลำบากนะครับ ถ้าอิริยาเนี่ยไม่มีซาเลนนะครับผมก็น่าจะเอาไปหวังในส่วนของการลง clan ดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนอื่นขอสุ่มกาชากันหน่อยดีกว่านะครับ เอาจริงนะผมชอบมากเลยอิโนริตอนนี้นะครับผมน้องแกสดใสขึ้นเยอะเลยอิโนริที่เวลา เป็น แนวร่าเริงแจ่มใสนี่น่ารักมากเลยการออกแบบ ยูเดนเบิร์ดช่วงนี้นะต้องยอมรับว่าน่ารักจริงๆผมชอบมาก ได้ไหมเนี่ยก็เกลืออีกแล้วเหรอ โอ้ท่านคาริน นี่ฟรีนะ
素敵な仲間が増えますよ。
ได้เพื่อนสุดพิเศษมาอีกแล้วนะครับ ดองเกลือกันอีกแล้ว อ่าฮะ ใช่ครับผมเอาจริงเนี่ยไม่มีเซนโยฟาร์มรอบได้น้อยจริงนะ เสียดายเพชรอ่ะเพราะว่าช่วงนี้มันผ่านแล้วมันได้เพชรด้วยไงครับนะเข้าใจเหมือนกันแหละอยากได้เพชรฟรีผมก็อยากได้เพชรฟรีอยากจะผ่านเยอะๆเหมือนกัน ทำโนโซมิกับคูกะ5ดาว นี่ทำใครก่อนดีครับผมโนโซมิครับโนโซมิทำก่อนเลยนะครับ ผมดองเศษจนใยแมงมุมขึ้นแล้วยังไม่มาเลยนะครับ ฟาร์มต่อไปครับนะถือว่าฟาร์มเตรียมคอ6ดาวด้วยก็ดีนะครับ โอเค
ゆきち大家族完成。
こっちはプースケとプー吉。
อย่างแรกเลย
あっちはプーママとプー
หลังจากเกลือไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็
じゃなくて、
เรามาพูดถึงในส่วนของ
お兄ちゃん。
นี่ดีกว่า ผมขอพูดถึงในส่วนของไอ้นี่กันละกันนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอพูดถึงในส่วนของโปรโมชั่นก่อนนะครับอ่ะ โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวขอพูดในส่วนของเซิร์ฟไทยก่อนนะ ก็อย่างแรกครับผมก็มีการประกาศอัปเดตข้อมูลใหม่ล่าสุดนะครับผมก็คือเพิ่มเติมนะก็คือแพ็กเกจการเติมเงินนะครับผมโดยแพ็กเกจอันนี้จะเป็นแพ็กเกจเติมนะครับผม พอเทพธิดา volume 3นะครับผมโดยเราจะได้ครับผมก็คือเพชรนะครับผมเพชรเติม500เพชรครับผมผลึกเทพธิดา350นะครับผมแล้วก็มานานะครับผม4ล้านมานานะครับผมโดย ID 1นะครับผมสามารถซื้อได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับนะ โดยแพ็กเกจนี้ครับผมเริ่มนะก็ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับผมตั้งแต่วันนี้เลยนะ โดยเป้าหมายหลักนะครับผมถ้าเทียบกับความคุ้มแล้วนะเอาอย่างแรกเลยนะถ้าถามว่าคุ้มไหมครับผมถ้าจะเติมแพ็กเกจนี้นะครับเอาจริงแล้วเนี่ยแพ็กเกจนี้มันเป็นแพ็กเกจเทพธิดานะอย่างแรกก็อ่ะ500เพชรครับผม500เพชรเนี่ยตีไปนะครับผมหักไปก่อนเลยนะ ก็คือสมมติเพชรเติมไปแล้วกันเพชรเติม500เพชรเนี่ยก็คือจะราคา149บาทนะครับ นะ149บาทนะครับส่วนแพ็กเกจนี้เนี่ยมันราคา699นะครับผมลบ149นะครับผมก็จะเหลือเป็นเงิน550บาทนะครับ510บาทตรงส่วนนี้เนี่ย ถามว่าคุ้มไหมนะครับผมกับเศษผลึกเทพธิดานะครับผมถึงเท่าไหร่นะ350เศษนะครับผม350เศษถามว่าคุ้มไหมนะครับเอาประมาณว่าถ้าตีเป็นมูลค่ากาชาก่อนนะครับสมมติถ้าเกิดผมตีเป็นมูลค่ากาชาแล้วผมตีเป็นเกลือกันละกันนะครับตีเป็นเกลือกับปานกลางนิดๆนะครับ การที่เราจะได้เศษเกลือนะครับผมเทพธิดาผลึกเทพธิดาเนี่ย350เนี่ยต้องใช้เฉลี่ยแล้วเพชรประมาณสัก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกำลังคำนวณอยู่นะครับ ก็ตีรอบหนึ่งนะครับผมสมมุติผมได้50เอาประมาณว่าได้5ดาวด้วยแล้วกันนะครับ ตีสมมติว่าการกาชา1รอบเนี่ยการกาชา1รอบของผมเนี่ยได้เศษเกลือมา50กันละกันนะครับเศษเกลือมา50ชิ้นนะครับอันนี้คือตีแบบปานกลางนะโดยค่าเฉลี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะได้350เศษเกลือเนี่ยเราก็ต้องเฉลี่ยอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า7รอบนะครับผม7รอบ7รอบเลยนะ7รอบแล้วก็การที่เรา ใช้เพชรครับผม7รอบคูณ 1,500 นะครับผม 1,500 คูณ7เนี่ยมันใช้เพชรถึงเป็นหมื่นเลยนะ 10,500 เพชรนะครับดังนั้นถามว่าประหยัดเพชรไปได้หมื่นกว่าเพชรเนี่ยผมว่ามันก็เฮ้ยมันก็ไม่เลวนะ ประหยัดเพชรได้เกือบหมื่นกว่าเพชรเลยนะครับและก็เช่นเดียวกันนะในส่วนของมานา4ล้านนะครับผม4ล้านเนี่ยต้องยอมรับว่าถ้าเทียบกับการอัพตัวละครนะครับผมก็ค่อนข้างจะ แป๊บเดียวก็มาลายหายสิ้นแต่ถ้าเกิดช่วงต้นเนี่ยผมรับประกันเลยว่าค่อนข้างจะช่วยได้เยอะเลยนะครับ โอเคนะครับดังนั้นแพ็กเกจในส่วนนี้แพ็กเกจการเติมเงินพร เทพธิดานะครับผมก็ตรงส่วนนี้ผมว่าไม่มีปัญหานะถ้าเกิดท่านใดที่ขาดแคลนนะครับผมผลึกเทพธิดานะครับผมและไม่อยากไปกดกาชาแบบสุรุ่ยสุร่ายดองเพชรไว้ตรงส่วนนี้สามารถใช้แพ็กเกจตรงส่วนนี้เติมได้นะครับรับรองว่าถือว่า save ตรงส่วนนี้ได้ดีนะโอเค หลังจากตรงนี้ก็โอเคเราจะมาเกามาพูดในส่วนของ เซนโยที่หายไปนะครับ ดองเศษโนโซมิรอทำเซนโยจนเซนโยเลเวลเท่ากับ เลเวล JP เรียบร้อยครับผมพี่ครับผมทีมตีใช้อิริยากับ ใช้อะไรใช้อิริยานี่ใช้ตัวประมาณไหนแหละครับอุตส่าห์ทำ5ดาว ไปเจอซูมุกิส่วนใหญ่แพ้ซูมุกิส่วนใหญ่เขามีอิริยานะครับเอ้ยเขามีตัวซาเลนไว้ buff นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่มีตัว อิริยาไม่มีซูมุกิมันจะตามความเร็วซูมุกิไม่ทันไงแล้วมันจะลำบากเอา เซนโยหายไปไม่เท่าไหร่ไอ้ระบบเสื้อขาดที่หายไปจากภาคแรกครับผมเสียดายมากครับ <laughs> แกจะดูเคียวกะเสื้อขาดใช่ไหมเดี๋ยวก็ FBI หรอก <laughs> เฮ้ยคุณยูกิใจเย็น <laughs> ตัวละครในอนาคต6ดาวเก่งสุดที่ทุกคนใช้ ตัวละคร5ดาวส่วนใหญ่ตัวละครส่วนใหญ่มีเยอะนะ5ดาวที่คนส่วนใหญ่นิยมใช้นะทามากิซัมเมอร์เหมาะกับการทำ5ดาวไหมครับ เอาจริงทำได้ก็ควรทำนะสำหรับทามากิซัมเมอร์เพราะว่าเอาจริงก็ถือว่าเป็นตัวทำ damage ที่ดีนะครับ ราคาไม่โอพี่อุดหนุนตลอดเลยแพ็คนี้ขอผ่านแพ็คนี้มันสำหรับคนที่ขาดแคลนในส่วนของเซนโยมากกว่านะครับไอเศษเกลือมากกว่านะและไม่อยากเสียดายเพชรครับผมเอาไว้เติมเอาไว้เปิดกาชาลุ้นน่ะมันจะดีกว่าถ้าเกิดใครตรงส่วนนี้เนี่ย เศษ ผลึกเทพธิดาเยอะอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะฆ่าไปก่อนก็ได้ครับผมแพ็กเกจนี้นะครับผมถามว่าต้องรีบซื้อไหมมันไม่ต้องรีบซื้อก็ได้เพราะว่ามันจะอยู่กับเรายาวนะ ขาดแคลนเมื่อไหร่และไม่อยากเปิดตรงส่วนนี้ผมก็แนะนำครับผมว่ามาเปิดตรงนี้ได้คือแพ็กเกจนี้มันไม่ใช่มีจำกัดเวลานะมันจะคาอยู่ ID เรานะครับมันจะไม่หายไปไหน ถ้าเกิดเรา ต้องการเนี่ยก็สามารถใช้แพ็กเกจตรงส่วนนี้เติมมันเป็นแพ็กเกจทางเลือกที่น่าสนใจครับ ดีครับพี่แมวเซนโยเข้าตอนไหนเหรอครับเซนโยนะครับผมโอเคเดี๋ยวค่อยพูดอีกรอบหนึ่งนะในส่วนของเซนโยนะครับมันคุ้มทาง ฮะ งบน้อยจ่ายหนักฮะพี่ครับผมทีมตี สำหรับทีมตีริยาเนี่ยไปเจอซูบุกิต้องยอมรับนะว่าถ้าไม่มีซาเลนอันนี้อยู่ลำบากจริงๆนะ ส่วนใหญ่ทีมตีไอเดียผมก็แค่ใช้ตัวอะไรอ่ะใช้โนโซมินะครับผมโนโซมิ ซาเลนนะครับผมกับตัวของอิริยาแค่นี้เองนะอิริยาอัปเกรดหรือยังครับผมเป็น11เป็น rank 11หรือยังนะอิริยาขึ้นสุดได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยอิริยาเนี่ยถ้าจะขึ้น rank 11ก็ขึ้นได้นะ จะได้ทุบซูมุกิแรงๆ1ทีไปเลยนะครับ กดไปแล้วยอมครับผมเก็บเศษเกลือดีกว่าจิ้มเค็มแต่ดีนะครับ คนโดนล้างตู้นี่ไม่ถูกใจแพ็คนี้ ชิซุรุดีไหมครับผมชิซุรุเอาจริงเป็น support tank ที่ดีนะครับนะ เอาไปลง arena ก็แจ่มนะครับผมชิซุรุก็เป็นตัว support tank ที่ดีมากนะ <laughs> ถ้าไปโกลิน หอ <laughs> เคียวกาดเสื้อขาดใช่ไหม FBI Open Now ถ้าไปโกลินผมว่า3ดาว ผมทำ3ดาวอยู่ทำเซนโยดีไหมครับถ้าไปโกลินนะมาปุ๊บมีเซนโยให้ทำเซนโยก่อนนะครับนะทำเซนโยก่อนให้เรียบร้อย ถ้าอัพดาวได้ก็ค่อยอัพทีหลังนะครับ วันนี้มีโหลดข้อมูลใหม่80คงไม่ได้มีแค่แพ็คเติมเงินหรอกครับผมน่าจะเอามาเข้าตอนหลังด้วยนะแต่ยังไม่เปิดนะครับ ก็ใช่ครับผมวันนี้มีการอัปเดตในส่วนนี้ขึ้นมาด้วยนะ80 เมกเนี่ยวันนี้มีการอัปเดตข้อมูล80 เมกด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยอย่างที่ผมคิดไว้นะครับว่าอาจจะเข้ามาแล้วก็ได้นะแต่อาจระบบจะยังไม่เปิดนะครับนะ ดังนั้นนะครับผมเข้ามาแล้วยังไม่เปิดเนี่ยรอแค่เวลาเปิดเท่านั้นนะครับนะเหมือนประมาณติดด่านก็แล้วกันนะครับผมของนอก นะประมาณว่ากำลังเดินทางมาจากต่างประเทศครับผมเข้าตัวโดนกักตัวก็แล้วกันนะครับผมติดตม.นะตามนี้เลยนะครับอัปเดตมาแล้ว80 เมกก็อาจจะติดตม.อยู่นะครับ ดังนั้นไม่ต้องรีบร้อนอาจจะเข้ามาแล้วก็ได้นะในเครื่องของเรานะครับเพียงแต่ว่ารออัปเดตนิดนึงเพราะ80 เมกเนี่ยมันก็น่าจะประมาณนี้จริงนะ แพ็คนี้มันเหมือนกับแพ็คฉุกเฉินนะครับผม อยากทำตัวครับผมแต่เศษเกลือขาดนะครับผมก็สามารถใช้เงินเติมเอาได้นะครับใช่ครับผมตามนี้เลยครับผมตามที่คุณเจลลี่บีบอกเลยนะครับนะมุมมองคล้ายๆกันนะครับ ดังนั้นนะครับผมในส่วนนี้เซนโยนะครับผมคิดว่าไม่ต้องตาลีตาเหลือกนะครับผมไม่ต้องรีบร้อนหรือเรียกหานะครับเพราะว่าผมว่ามันมาแน่นอนนะครับมันมาเร็วๆนี้แหละนะมันมาเร็วๆนี้แหละทุกคนดังนั้นเนี่ยตอนนี้ใจเย็นนะครับผมค่อยๆฟาร์มไปก่อนนะครับผมฟาร์มเกลือไม่ใช่ฟาร์มกิจกรรมไปก่อนนะครับแล้วค่อยๆสะสมนะ ค่อยๆสะสมครับผมเตรียมรอนะครับผมกาชาถัดไปครับผมก็คือตัวของอายาเนะนะครับนะ
プー吉大家族完食。こっちはプースケとプー吉、あっちはプーママとプーニーじゃなくてお兄ちゃん。
ตอนนี้มันมีระบบ clan battle นะครับผมก็มีแบบให้ทดสอบตีเรียบร้อยแล้วนะครับ
こちらではクランバトルに参加された。
เดี๋ยวนะ ไม่ต้องรีบนะครับช่วงนี้ไม่ต้องรีบนะ เคยไปถาม IB มาแล้วครับผมทางทีมงานบอกว่าเซนโยนะครับผมมาเร็วๆนี้แหละนะครับใช่นะไม่รีบเตรียมเศษให้พร้อมก็พอนะครับเพราะว่าเข้ามาปุ๊บจะได้อัพปั๊บเลยนะ ดังนั้นช่วงนี้ไม่ต้องรีบนะครับผมใครที่กำลังรอเซนโยนะครับผมช่วงนี้ก็ฟาร์มเศษอย่างใจจดใจจ่อไปได้เลยนะครับ พี่ครับ พี่ของน้องขอดูของน้องโคะล่างปิ้นหน่อยครับผมว่าอยู่อาไหน ต้องบอกเลยนะครับว่าของผมเนี่ยมันอ้างอิงไม่ได้นะน้องโคะนะครับผมปัจจุบันนะครับผมเลส เขาแนะนำกันอยู่ R11 นะแต่ผมขอบอกเลยว่าผมแนะนำไม่ค่อยแนะนำให้อยู่ R11 แล้วนะครับคือถ้าเกิดเซิร์ฟญี่ปุ่นต้องบอกเลยนะว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นปัจจุบันเนี่ยมันอัด